สวัสดีครับ ตอนเย็นๆก็มี ของมาฝากเด็กๆในคลองอีกแล้วนะ ก็เป็นอาหารที่เหลือใน จากที่ทำงานฮะบางคน กินไม่หมดหรือว่าไม่ได้กินอย่างนี้กลัวมันเสียก็เลยเอามาฝากปลาเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไร โอ้โหวันนี้ได้กินข้าวหมูแดงนะไม่ต้องเอาน้ำจิ้มนะเอาน้ำจิ้มออก นี่ ข้าวหมูแดง แล้วก็เป็น เศษอาหารนะ เศษข้าวเศษถั่วงอกอะไรเงี้ยนะก็ เอามาฝากปลา เนี่ยอยู่ในคลองอ่ะ เนี่ย นู่นฮะ ลอยลงไปแล้ว โน่นโน่นโน่นแย่งกัน อ่ะนี่มีไข่ครึ่งใบ อ่ะมา อ่ะอ่ะมา เนี่ยเนี่ยเอาไปเลย เพลินเลยโน่นโน่น อยากกินก็มากินกับมือเนี่ยอ่ะ นี่ฮะมาละ มาแล้วมาแล้วโน่นนะ คุ้นเคยกันฮะตัวนี้ ไม่กลัวฮะมือนะเล็ก โน่นฮะตัวใหญ่มา อ้าวกินกับมือเลยอ้าวอ้าวเนี่ยเนี่ย ชิ้นใหญ่เลย อ่ะอ่ะเอาไป โน่นฮะได้ชิ้นใหญ่เลยเอา ตัวไหนอยากกินหมูแดงเนี่ยเคยกินหรือเปล่า เนี่ยเนี่ยอ่ะ โน่นโดนแย่งแล้ว เดี๋ยวโยนให้ดีกว่าอันนะ กินกันเพลินๆเลยอ่ะเนี่ยเอา บีให้ชิ้นเล็กๆอย่าได้กินง่ายๆ แม่เอามาให้กินยังต้องมาบีให้อีก ก็เอาไว้ตื้นๆฮะนะเผื่อจะเขาจะได้กินง่ายๆ ปลากินไม่หมดก็เต่ามากินนะ ช้าก็พี่เฮ่แล้วนะ โน่นโน่นโน่นได้กินหมูแดงกันแย่งกัน เออ เอา มี กุนเชียงด้วย อืม ใครชอบมังสวิรัติก็มีผักนะ โน่นฮะแตงกวา อืม เนี่ยข้าวก็โยนไปเนาะ เนี่ย เนี่ยเล็ก ให้ตื้นๆนะเพื่อที่จะฝึกนิสัยเขาให้คุ้นเคยกับเรา นี่หอยก็ได้กินด้วยนะเนี่ยนี่ ไอ้เจ้า หอยก็ได้กินนะ หอยเชอรี่นะ ไม่ห่วงไม่ห่วงนะ ได้กินกันหมดโอ้โหนี่ โอ้โห ก๋วยเตี๋ยวไก่วันนี้เห็นไหมฮะนี่ ไก่ตุ๋นไก่ตุ๋นบี้ให้ นี่ มีเลือดด้วยเห็นไหมฮะ โอ้โห ปลาได้กินของดีๆทั้งนั้นเลยเนี่ย อ่ะ มี บี้ชิ้นเล็กๆเนี่ย เลือดหมู โอ้โห เพลินเลยฮะเพลินเลย เทไว้ให้เลยฮะ เก็บแยกขยะนะ ให้ชัดเจน อ่ะดูฮะโอ้มากันเพียบเลยมากันเพียบเลย อ่ะนี่ฮะ มีอะไรก็มาแบ่งปันกันนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ